พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา
พี่น้องที่รัก วันนี้เราได้ฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้า3บท บทแรกจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะถอดท่านออกจากหน้าที่ และจะดึงท่าน ลงมาจากตำแหน่ง บทอ่านที่สองจากจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโรม นักบุญเปาโลบอกว่า ทุกสิ่ง ล้วนมาจากพระองค์ โดยทางพระองค์ เพื่อพระองค์ ขอพระสิริรุ่งโรจน์ จงมีแด่พระองค์ตลอดนิรันดร และบทอ่านที่สาม จากพระวรสารนักบุญแมทธิว พระเยซูคริสต์เจ้าตรัสกับเปโตรว่า ท่านคือศิลา และบนศิลานี้เราจะตั้งพระศาสนจักรของเรา ประตูนรก จะไม่มีวันชนะพระศาสนจักรได้เลย ความคิดรวบยอดของพระวาจาของพระเป็นเจ้าทั้งสามบทนี้ คือ พระเป็นเจ้าพระองค์ได้เลือกบางคนเป็นผู้นำ และผู้นำนั้นต้องเลียนแบบพระเยซูคริสต์เจ้า เหมือนกับที่นักบุญเปโตร ได้เลียนแบบพระองค์ คือเป็นผู้นำที่ ทำพันธกิจเพื่อพระสิริมงคลของพระเจ้า มิฉะนั้น ผู้นำนั้นจะถูกถอดออกจากตำแหน่ง จะถูกดึงลงจากหน้าที่ ถามว่า พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นรูปแบบของผู้นำแบบใด เรามาดูภาวะผู้นำแบบพระเยซูคริสต์เจ้าครับพี่น้อง ในฐานะที่พี่น้องเป็นผู้นำคุณพ่อเอง ก็เป็นผู้นำในวัด ซิสเตอร์เป็นผู้นำในโรงเรียน พี่น้องเป็นผู้นำในครอบครัว เราควรจะเลียนแบบรูปแบบผู้นำของพระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าประการแรกพระองค์เป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม Super Leader ผู้นำที่ยอดเยี่ยมแบบพระเยซูคริสต์เจ้าคืออะไร พระองค์เป็นผู้นำที่มี วิสัยทัศน์ คำว่าวิสัยทัศน์ก็คือว่าพระองค์เป็นผู้นำที่ มองการไกล มองว่า องค์กรพระศาสนาจักรที่พระองค์ ตั้งขึ้น จะต้องมีรูปแบบอย่างไรในอนาคต ไม่ใช่หาเช้ากินเช้า ไม่ใช่หาค่ำกินค่ำ แต่พระเยซูคริสต์เจ้ามองการไกล ไม่ใช่ใช้ชีวิตในแต่ละวัน แต่พระองค์มองการไกล ประการที่สองก็คือว่าพระองค์สร้างแรงจูงใจให้กับผู้ร่วมงาน ทำไมบุคคลที่เป็นเพียงชาวประมง เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าตรัสว่า จงตามเรามาเถิด ในขณะที่เขากำลัง หาปลาซึ่งเป็นอาชีพของเขาแต่เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าตรัสว่าจงตามเรามาเถิด เขาตามทันที ในขณะที่แมทธิวกำลังอยู่ที่ด่านเก็บภาษี และพระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าแมทธิวตามเรามาเถิด แมทธิวตามทันที แสดงว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้น จะต้องเป็นบุคคลที่มีบุคลิกภาพในการสร้างแรงจูงใจ ให้กับบุคคลที่ร่วมงานกับพระองค์ ทำไมพระเยซูคริสต์เจ้าจึงสามารถสร้างแรงจูงใจ ให้กับผู้ที่ร่วมงานกับพระองค์ ก็เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ นั่งในหัวใจคน พระองค์ไม่ได้นั่งบนหัวคน เพราะนั้นนั่งในหัวใจคนกับนั่งบนหัวคนนี่ต่างกันนะพี่น้อง เพราะนั้นในฐานะที่เป็นผู้นำนั้น เราจะนั่งในหัวใจคนได้ เราต้องเอาชนะ ใจบุคคลนั้น การเอาชนะใจบุคคลนั้น ได้ ไม่ใช่เอาชนะด้วยอำนาจ ด้วยอาวุธ ด้วยการสร้างความเกรงกลัว แต่ต้องเอาชนะใจ ของคนด้วยความดี ประการต่อมาพระเยซูคริสต์เจ้านั้นวางรากฐานพัฒนาคน สังเกตว่าพระเยซูคริสต์เจ้าไม่เคย สร้างตึก สร้างอาคาร ตลอดระยะเวลา3 ปีพระเยซูคริสต์เจ้าสร้างแต่คน สร้างคนอย่างไร พระเยซูคริสต์เจ้าสร้างโดยการสอน และดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่าง นี่คือการสร้างคนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า และพระเยซูคริสต์เจ้าก็พัฒนาจนเกิดการเปลี่ยนแปลง เราจะเห็นว่า ปกติชาวยิวก็ ใช้กฎตาต่อตาฟันต่อฟันบุญคุณต้องตอบแทนแค้นต้องชำระ แต่พระเยซูคริสต์เจ้าใช้ความรัก คนที่ตบแก้มซ้ายของท่านจงหันแก้มขวาให้ นั่นก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าสอนเรื่องของการให้อภัย การให้อภัยนั้นทำให้เกิดการยุติ ในสังคมยุติความรุนแรงยุติการเอาคืนยุติการ เข่นฆ่าพยาบาท เพราะนั้นอันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม ประการแรก ประการที่สอง ซึ่งมีคนนำไปทำการวิจัย หลายคนจบปริญญาโทปริญญาเอกเพราะว่า ใช้หัวข้อนี้ในการทำวิจัย ก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้ พระองค์มีภาวะผู้นำแบบผู้รับใช้ก็คือ ประการแรก จะต้อง พร้อมที่จะฟัง จะต้องพร้อมที่จะฟัง นักจิตวิทยาบอกว่า หน้าที่แรกของความรัก คือการฟัง ไหมครับหน้าที่แรกของความรักคือการฟัง เวลาที่ลูกๆในบ้าน อยากจะพูดอะไรกับพ่อแม่พ่อแม่มีเวลา ที่จะฟังลูกไหม เวลาที่สัตบุรุษ อยากจะพูด คุณพ่อ มีเวลาที่จะฟังเขาไหม เวลาที่ครูอยากจะพูดผู้ปกครองอยากจะพูด ซิสเตอร์ผู้บริหาร มีเวลาที่จะฟังเขาไหม แต่ว่าฟังแล้วก็ต้องเอามาไตร่ตรอง ฟังแล้วก็ต้องเอามาปรับปรุงแก้ไข ไม่ใช่ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา ได้สังเกตเห็นว่าทำไมพระเป็นเจ้าพระองค์จึง สร้างมนุษย์ให้มี สองหูแล้วก็มีปากเดียว แสดงว่าพระองค์ต้องการที่จะให้เรานั้น ฟังเป็นสองเท่า ของการพูด บางทีเราอาจจะพูดมากเหมือนคุณพ่อที่กำลังพูดอยู่นี่แหละ แต่เราไม่มีโอกาสที่จะฟัง เพราะนั้นพี่น้องที่รัก จงพร้อมที่จะฟัง นะ บางทีนะ ในครอบครัวเนี่ยบางทีพ่อแม่ ทำมาหาเลี้ยงชีพโอ้โห ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลลูก บางทีสุดท้ายแล้วก็เสียลูกไป เพราะว่าเราไม่มีโอกาสที่จะฟังเขา ไม่มีโอกาสที่จะให้ความอบอุ่นแก่เขา นะครับพี่น้อง และที่สำคัญก็คือว่า เราจะต้อง ฟัง แม้แต่ คนที่ไม่กล้าพูด มีคำกล่าวที่บอกว่าจงฟังแม้แต่ เสียงที่ไม่ได้ยิน บางคนก็ไม่กล้าพูดนะเขากลัว บางทีเราจะต้องเป็นผู้ที่ เป็นเสียงของเขา อย่างเช่นใครคนที่ถูกกดขี่ข่มเหง คนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบในสังคม บางทีก็ไม่กล้าพูด พูดเดี๋ยวโดนเอาไปปรับทัศนคติ เดี๋ยวถูกขังคุกขี้ไก่ เราจะต้องกล้าพูด และเราจะต้องกล้าที่จะฟังแม้ความคิดเห็นที่แตกต่าง ฟังแม้ความคิดเห็นที่ ไม่ตรงกับใจของเรา เพราะฉะนั้น เราอย่าฟังเฉพาะพวกที่สพ นะพวกสวสว นะสวเขาเรียกว่า พวกสวัสด เราจะฟังเฉพาะพวกที่สพ นะที่คุณพ่อมักจะพูดว่า นายพูดอะไรถูกหมดทั้งที่นายผิดนะถูกครับนายใช่ครับผมเหมาะสมครับท่าน ก้มหัวพงกพงก ไม่กล้าแย้งนาย ที่สุดทั้งนายและลูกน้องพากันล่มจมหายนะ นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าคุณพ่อเจ้าวัด พาพี่น้องไปผิดทางพี่น้องต้องกล้าบอกว่าคุณพ่อนี่มันออกทะเลแล้วนะ ต้องกล้าบอกนะครับประการที่สองต้องพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ คนที่เป็นผู้นำต้องพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ คนที่เป็นผู้นำนั้นไม่ใช่ มี อำนาจหน้าที่ตำแหน่ง เพื่อที่จะแสวงหาผลประโยชน์ คุณพ่อชอบมากไม่ใช่ชอบคนที่แสวงหาผลประโยชน์นะ คุณพ่อชอบ สาร อวยพรของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสที่เขา ส่งไลน์ต่อกันเนี่ยใน 2-3 วันเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าคุณพ่อจะแปลเป็นภาษาไทยมันสละสลวยมันสวยงามมากอ่านแล้วโอ้โหมันรู้สึกว่า มันสอนเราอ่ะ พระสันตะปาปาฟรานซิสบอกว่า นะ แม่น้ำไม่เคยดื่มน้ำจากสายน้ำของตน ต้นไม้ไม่เคยกินผลของมัน ดวงอาทิตย์ไม่เคยส่องแสงให้ตัวเอง ดอกไม้ไม่เคยส่งกลิ่นหอมเพื่อตัวมัน การมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นคือกฎธรรมชาติ เราเกิดมาเพื่อช่วยเหลือกันและกัน ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนก็ไม่ต้องหวั่น ชีวิตนั้นดีเมื่อคุณมีความสุข แต่มันจะดีกว่าถ้าคนอื่นมีความสุขเพราะคุณ อันนี้เพียงครึ่งเดียวนะ มันยาวกว่านี้ พี่น้องฟังแล้วเป็นยังไง เพราะฉะนั้นชีวิตของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะ เพื่อคนอื่น เพื่อคนอื่น และเรามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่บริโภคมากที่สุดนะพี่น้อง มะม่วงเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร ให้มนุษย์กิน หมูเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร ให้มนุษย์กิน น้ำมีเพื่ออะไร ให้มนุษย์กิน ให้มนุษย์อาบ อากาศมีเพื่ออะไร ให้มนุษย์หายใจ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคืออะไร คือพระเป็นเจ้าประทานให้ และพระองค์ต้องการที่จะให้เราอยู่ในโลกเนี่ย เพื่อที่จะอยู่เพื่อคนอื่น ไม่ใช่อยู่เพื่อที่จะเอาของคนอื่นมาเป็นของเรา ไม่ใช่อยู่เพื่อที่จะเบียดเบียน เบียดบัง ยักยอก คอร์รัปชัน มหาตมะคานธีบอกว่าทรัพย์สมบัติในโลกนี้มีเพียงพอที่จะแบ่งปันให้กับคนทุกคน แต่มันจะไม่พอสำหรับคนโลภเพียงคนเดียว แล้วเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม พระคุณเจ้าจำเนียรก็ได้เขียนบทเทศลงใน Facebook คุณพ่อก็ได้แชร์ Facebook ตัวนี้ ท่านจำเนียรบอกว่า ประกาศกเอเสเคียลประกาศว่า วิบัติจงมีแก่ท่านทั้งหลายที่เป็นหัวหน้า ผู้นำชุมชนนายชุมพาบาล ท่านกอบโกยผลประโยชน์เพื่อตนเอง ท่านเป็นเหมือนผู้เลี้ยงแกะที่กินนมแกะ แกะเป็นเสมือนประชากรใต้บังคับบัญชาของท่าน ท่านที่ใช้ขนแกะคลุมกาย ฆ่าแกะตัวอ้วนๆกินแต่ไม่เลี้ยงแกะ แกะที่อ่อนแอท่านไม่เสริมกำลัง แกะที่เจ็บป่วยท่านก็ไม่รักษา ท่านใช้กำลังโหดร้ายปกครองบรรดาแกะ ท่านปล่อยปละละเลยให้แกะเป็นเหยื่อของสัตว์ป่า พระเยซูคริสต์เจ้าตรัสว่า อำนาจมีไว้เพื่อรักและรับใช้ด้วยความเสียสละ เหมือนองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอง นะครับ นี่ต้องการจะบอกว่าอะไร ต้องการจะเตือนผู้นำทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำบ้านเมือง ผู้นำองค์กร ผู้นำพระศาสนจักร นะ เตือนเพื่อที่จะอะไร ให้ทุกคนได้ตระหนักว่าอย่าใช้อำนาจตำแหน่งเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ประการต่อมาพระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ทำงานเป็นทีม เห็นไหมครับพระองค์ตั้งอัครสาวก12องค์ แล้วพระองค์ก็มีตั้งอีกแกนนำอีก3องค์ก็คือเปโตรยากอบและจอห์น ใน12องค์นี้พระองค์ตั้งแกนนำอีกนะ3องค์เปโตรยากอบและจอห์น เขาบอกว่าทำไมพระเยซูคริสต์เจ้าจึงทำแบบนี้ มีทีมใหญ่12องค์ แล้วก็มีทีมเล็ก3องค์ เขาวิเคราะห์ว่าทฤษฎีบอกว่าในองค์กรเนี้ย ถ้าเราสามารถที่จะแสวงหาคนที่ทุ่มเทเสียสละในองค์กรได้เพียง 20% ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงองค์กรได้ถึง 80% บางทีเราไม่สามารถที่จะสร้างแกนนำได้ทั้ง 100% แต่ก็หา 20% และ 20% นี้อยู่กับเขาคุยกับเขาให้กำลังใจเขาและให้ 20% นี้เปลี่ยนแปลงคนอีก 80% และที่สุดนั้นองค์กรจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ 100% นี่กลยุทธ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ประการต่อมาพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นแบบอย่างของผู้รับใช้ ฉากที่สำคัญที่สุดที่พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นแบบอย่างของผู้รับใช้คืออะไร ล้างเท้าอัครสาวก ทำให้เปโตรนั้นอาย ทำให้สานุศิษย์นั้นอายมันเกี่ยงกันไง มันบอกว่ากูก็แน่มึงก็แน่ใช่ไหมไม่มีใครล้างเท้าให้ใครพระเยซูเจ้าบอกมึงเกี่ยงกันใช่ไหมมึงใหญ่ใช่ไหมเดี๋ยวกูล้างเท้าให้มึงเลย ไม่อายให้มันรู้ไป เห็นไหมครับขอโทษนะที่ใช้คำว่ากูมึงนะ บางคนมาฟังเทศน์ครั้งแรกบอกโอ้ทำไมพระคริสต์พูดภาษาพ่อคุณรามคำแหง คือ องค์มันลงไงองค์มันลงนะ ก็อย่างนี้แหละพ่อ ekachai เทศนะถ้าอยากฟังมันอาทิตย์หน้ามาอีกนะครับ ประการต่อมาก็คือว่าพระเยซูคริสต์เจ้าปกครองโดยกระจายอำนาจ นะ กระจายอำนาจ มอบอำนาจให้กับอัครสาวก พระองค์มีอำนาจ แต่ว่าพระองค์ไม่ได้อำนาจได้คนเดียวพระองค์แต่งตั้งเปโตร แต่งตั้งคนนี้คนนี้คนนี้ การแต่งตั้งและการมอบอำนาจเนี่ยทำให้อัครสาวกผู้รับมอบอำนาจเนี่ยมีความ รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ถ้าเรารวบอำนาจหมดเลยไม่ให้ใครทำเลย ทุกคนเป็นง่อยหมดเลยแล้วเราก็เหนื่อยคางสั่นอยู่คนเดียว องค์กรไม่เจริญพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยเป็นสุดยอดของนักบริหาร มอบให้คนนี้คนนี้คนนี้ทำโอ้ทุกคนพอได้รับมอบอำนาจรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ารู้สึกว่าพระเยซูเจ้านั้นไว้วางใจ ทุกคนช่วยกันแบก ทุกคนช่วยกันหามองค์กรมันจึงเบาและมันไปถึงเป้าหมาย แล้วเมื่อพระองค์กระจายอำนาจพระองค์ก็สามารถสร้างทายาทเพราะฉะนั้นทำไมศาสนาคริสต์จึง เริ่มต้นตั้งแต่พ.ศ. 1จนกระทั่งถึงปีนี้ 2020 ทำไมจึงอยู่มาได้ถึง 2,000 เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้น สร้างทายาท สร้างผู้สืบทอด มอบอำนาจ ไม่ได้เหมือนคนที่หวงตำราหวงสูตรเขาบอกว่ามีสูตรอาหารหลายสูตรนะที่มันหายไปจากโลกเพราะอะไร เพราะว่าคนที่เป็นต้นตำรับนั้นหวงนะ หวงบางทีโอ้โหตื่นต้องตื่นตีสี่เพื่อที่จะตีสามเพื่อที่จะมาปรุงอาหารเพราะว่าไม่ให้ลูกน้องมันรู้ไง ปรุงเสร็จ เอาไปขาย นะจนกระทั่งแก่เฒ่า นะ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะตายวันหนึ่งเป็นลมตายชักตายเลยสูตรอาหารอยู่กับตัวเองตายไปเลยนะสูตรนี้ ไม่ได้เผยแผ่มาสู่ลูกหลานสูตรดีๆนั้นหายไปเลยเพราะว่าหวงแต่พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้หวง พระองค์เนี่ยมอบอำนาจ สร้างทายาท เพราะฉะนั้นองค์กรที่ชื่อว่าคริสตศาสนาจึงมาจนถึง 2,000 ปีและจะอยู่ต่อไป เพราะฉะนั้นเราทุกคนคือทายาท ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพราะฉะนั้นจงดำเนินชีวิตนะด้วย แบบอย่างที่พระเยซูคริสต์เจ้าให้ ก็คือใช้ความรัก นะใช้การเสียสละนะจงเป็นผู้นำที่นั่งในหัวใจคนไม่ใช่นั่ง บนหัวคนแล้วก็เป็นผู้นำที่รับใช้ไม่ใช่เป็นผู้นำที่ให้คนอื่นรับใช้ เพราะนั้นตำแหน่งหน้าที่ที่เรามีนั้นจงมีไว้เพื่อที่จะไม่ใช่แสวงหาผลประโยชน์สำหรับตนเองแต่เพื่อที่จะสร้างความดีให้กับ สังคมให้กับองค์กรและถ้าเรามีอำนาจมีหน้าที่ ที่จะทำให้คนอื่นมีความสุข ให้คนอื่นปลื้มอกปลื้มใจ ให้คนอื่นเจริญก้าวหน้าจงทำเถิดพี่น้องแล้วพระเป็นเจ้าจะอวยพรเราตลอดไปขอพระเจ้าอวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์